อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ยังไงก็ต้องก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาพูดมาคุยกันถึงเหรียญนี้ ครูโด่งต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ความไว้วางใจนะครับเข้ามารับชมเข้ามาติดตามกดไลค์ให้กดแชร์ให้ หลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามา จำหน่ายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่บางครั้งครูโด่งก็รับซื้อบางครั้งก็ไม่ได้รับซื้อนะครับก็เป็นเรื่องปกติของการซื้อขายเนาะ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี่ครับผม เหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำหรับเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าจำนวนการผลิตหลายร้อยล้านเหรียญมากๆมีทั้งเหรียญที่ ยู เอ็น ซี มีทั้งเหรียญที่ผ่านการใช้ครูโด่งบอกได้เลยเก่าๆดำๆเราก็รับนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่นี่นะครับ มาที่ ไลน์ ไอ ดี โด่ง เอ ซี สองสามเจ็ดห้า มี คิว อาร์ Code มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับผมนี่เหรียญนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราคาสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่สามบาทสี่บาทเท่านั้นเองสามบาทห้าสิบ สี่บาท ก็อยู่ที่ประมาณนี้เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็เฉลี่ยแล้ว เจ็ดถึงสิบห้า บาท นี่ครับผม แต่มีเหรียญอีกหนึ่งประเภท เก่าๆดำๆครูโด่งก็รับนะครับเก่าๆดำๆครูโด่งก็รับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเราเข้ามาดูนะครับ นี่ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะนี่ครับผม มาดูด้านก้อยกันนะครับด้านก้อยเห็นไหมอันนี้ด้านก้อยเหรียญที่เป็นปกติมาดูด้านก้อยเหรียญที่เป็นเหรียญผิดปกติเห็นไหมครับ นี่หลายคนอาจจะมองนะครับโอ้โหครูโด่ง เป็นเหรียญตกทรายครูโด่งประกาศรับซื้อเหรียญตกทรายหรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับ เนี่ยเก่าๆดำๆแบบนี้ครูโด่งก็รับ นี่ด้านก้อยนะครับด้านก้อย มาลองดูด้านหัวกันนะครับด้านหัว ไปแบบช้าๆนะครับช้าๆชัดๆจะได้เห็นนะครับนี่ด้านหัว มาลองดูด้านหัวที่ครูโด่งบอกว่า ดูจุดเดียวนะครับดูจุดเดียว นี่เก่าๆดำๆแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้อนะครับเห็นไหม นี่ครับผม เอาแบบชัดๆเลยเห็นไหมครับนี่นี่เป็นลักษณะคล้ายๆกับเหรียญ มีการเคลื่อนตัวของบล็อกแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมตรงนี้ก็มีปั๊มซ้อนด้วยเห็นไหมครับนี่ อดุลยเดชตรงนี้ก็ขึ้นมาอยู่ตรงอักษรนะครับ แล้วก็ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับที่ได้มาราคาก็ไม่แพงไม่แรงเท่าไหร่ ใครมีเหรียญเนี่ยเนี่ยลักษณะเนี้ยตกบล็อกแบบนี้เคลื่อนบล็อกแบบนี้ปั๊มซ้ำแบบปั๊มซ้อนแบบนี้ ก็ติดต่อมาที่ครูโด่งได้นะครับก็ยังยืนยันว่า เหรียญเรารับซื้อจริงก็ด้วยใจรักของครูโด่งนั่นแหละพอส่วนหนึ่งคือเราได้มาสะสมนะครับครูโด่งได้มาสะสม พอครูโด่งได้มาสะสมครูโด่งก็นำมาทำคลิป รีวิวแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่ไม่รู้นะครับบางคนมีเหรียญแบบนี้เยอะเหรียญตาแผ่นดินเนี่ยผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญผลิตออกมาเยอะนะครับแล้วหลายคนไม่ทราบว่าราคาสูง เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยบางทีเก่าๆบางคนคิดว่าเฮ้ยราคาไม่สูงแต่ถ้าเป็นปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะ ราคาสูงแน่นอน นี่ถ้าใครมีนะครับเก่าๆดำๆครูโด่งก็รับก็ลองลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์แต่ถ้าเกิด ปั๊มคาดเคลื่อนเยอะออกมาครึ่งเหรียญเลยหรือว่าคือเห็นแบบเด่นชัดเลยราคาสูงครูโด่งก็สู้นะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.